ชวนคุยเรื่องทำมาหากินกันนะคะ มีโมเดลที่น่าสนใจของเจ้าของสวนมะพร้าวที่เขาสามารถที่จะสร้างสรรค์ จากลูกมะพร้าวเนี่ยมาสู่มะพร้าวพร้อมทาน เขาใช้แบรนด์ว่า โคโค่ เฟรช นะ ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่บน shelf ของ Convenience Store 7-Eleven เรียบร้อยแล้ว แต่ story เรื่องนี้เป็นอย่างไรต้องไปเรียนถามท่านนี้เลยค่ะ คุณธานีทรัพย์สมบูรณ์ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท โคโค่เฟรช สยามจำกัด ผู้ผลิตมะพร้าวพร้อมทานแบรนด์ โคโค่เฟรช ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกับคุณธานีกันตอนนี้เลยนะคะ คุณธานีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดูพลังเยอะมากเลยนะคะ คุณธานี
ครับ
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้เป็นเรื่องของการทำมาหากินเนาะที่แบบเราก็คงจะไม่สามารถที่จะอยู่แบบเดิมๆได้ใช่ไหมถ้าอยู่แบบเดิมมันก็คงจะได้สิ่งเดิมๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
คุณธานี เริ่มต้นยังไงคะจากลูกมะพร้าวในสวนมะพร้าวเนี่ยแล้ววันนี้ก็มาอยู่ในเชลฟ์ของ Convenience Store 7-Eleven นะแล้วก็เป็นจุดไหนนะที่ทำให้คิดว่ามันต้องเปลี่ยนมะพร้าวธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้มันไม่ธรรมดาค่ะ
ก็คือเดิมทีเนี่ยคุณแม่เป็นชาวสวนมะพร้าว
ค่ะ
ครอบครัวประกอบสวนมะพร้าวเนี่ยอยู่ประมาณสัก40-50 ปีที่ผ่านมาครับ
เรียกว่าคุณธานีเกิดมาก็เป็นลูกชาวสวน
แล้ว ใช่ใช่เกิดมาก็เจอสวนมะพร้าวแล้วครับ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ย
อยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่ไหนคะ
อยู่สมุทรสาครฮะ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยเผอิญผมจบการศึกษาทางด้านออกแบบผลิตภัณฑ์ อันนี้ต้องยกให้ก็คือเรื่องของการศึกษาคือเราได้มีแนวคิดตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
พอเรามีรู้สึกว่าเราได้ศึกษาทางด้านการออกแบบเนี่ย <coughs> เราก็กลับมามอง มะพร้าวของเราซึ่งเวลาจะกินทีนึงมันต้องอีโต้ขัดหลัง <laughs> ซึ่งคนสมัยใหม่และสมัยนี้เนี่ย
เดี๋ยวสับไปสับไปเดี๋ยวโดนมือด้วย
ไม่มีทางเลยอะยิ่งผู้หญิงเนี่ยไม่เป็นไรกินในขวดก็ได้กินในกระป๋องก็ได้ไม่มีทาง
ค่ะอ่าฮะ
ก็เลยเรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยเราอยากให้คนได้ทานแบบสดๆเราต้องทานง่ายเหมือนโค้กกระป๋อง ตอนตั้งต้นนี่คิดตอนแรกเลยว่าทำยังไงก็ตามให้มันสามารถทานได้เหมือนพวก
อ๋อ
น้ำผลไม้กระป๋อง แต่อันเนี้ยมันคือกระป๋องทางธรรมชาติ
อ๋อ
เราก็เลยคิดวิธีขึ้นมาคิดอุปกรณ์ที่จะเปิดได้ด้วยตัว
ค่ะ อืม เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนะคะขอขัดจังหวะนิดนึงเพราะจริงๆน้ำมะพร้าวที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ใช่ไหมอ่าโอเคเอา
แต่เพียงแต่ว่าเราอยากได้ความเรียกอะไรอะความสดความบริสุทธิ์จากธรรมชาติโดยที่ ไม่ผ่านกระบวนการอะไรทั้งสิ้นซึ่งในลูกเนี่ย
อืม
มันจะไม่ผ่านกระบวนการอะไรเลยมันเป็นของธรรมชาติใช่ไหมฮะแต่ปัญหาของมันคือมันกินยาก
อืม ใช
จะกิน่เนื้อมันก็อร่อย จะกินยังไง
อืม
<chuckles> ถูกไหมฮะ
โอ้ยกว่าจะ
คือ
ถ้าเราเฉาะเองแล้วก็เรียกว่าถ้าเขาเปิดมาแล้วเขาเรียกอะไรรูมันเล็กๆเนี่ยเรากว่าจะไปคว้านเนื้อมาทานได้เนี่ยโอ้โหมันยากเลยนะ
ใช่ ใช่ คือ ต้องอีโต้อย่างเดียวแล้วอีโต้เล็กๆก็ไม่ได้ด้วย ก็เลยคิดตรงนี้ขึ้นมาฮะก็เลยตอนนี้ก็
ค่ะ
สมัยจบใหม่ๆก็เลยลองเอากระป๋องนมตาหมีมาตัดเป็นฟันเลื่อยคือคุณแม่ทานนมตาหมีอยู่แล้วกระป๋องเล็กๆใช่ไหมฮะที่เป็น
ค่ะ
sterile ก็เอามาหมุนหมุนหมุนกับลูกมะพร้าวแล้วก็เอามีดซอยวุ้นอ่ะเคยรู้จักฮะมีดทองเหลืองสมัยโบราณที่เขาไว้ซอยวุ้นที่กินกับน้ำเชื่อมนะฮะประมาณนั้นก็เอามาลองแทงแทงดูเออมันได้
อืม ค่ะ เออ
เราก็เลยใช้กระบวนการตรงเนี้ยพัฒนามาเป็นกระบวนการออกแบบ
ค่ะ อา
เป็นดีไซน์ในช่วงแรกๆเนี่ยยังต้องมีอุปกรณ์ให้ผู้บริโภคต้องหมุนเองต้อง
อืม
เปิดเองอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงแล้วทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเรามาขายในเซเว่นเราก็พยายามตัดทอน
อะฮะ
อุปกรณ์ออกไปเพื่อลดต้นทุนแล้วก็ง่ายต่อสะดวกผู้บริโภคมากขึ้นก็เลยทำให้เป็นรูปลักษณ์ในปัจจุบันนี้ครับ
อืมค่ะในรูปลักษณ์ในปัจจุบันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดูในเซเว่น <chuckles> นะ
ครับครับครับ
อันนี้คุณธานีไม่เอามาโชว์นะ
เอาลืมไปเลยครับ
อ่า ลืมเลยลืมเลย
ครับครับ
เราเป็นอย่างนี้แหละเราสดๆกันเลยนะ
ครับ
คือจริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องการเจาะคนรุ่นใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะคือหลักๆจริงๆแล้วต้องการกลุ่มผู้บริโภคที่สะดวกทานเป็น ready to eat เราก็เลยมองว่าต้องทำยังไงสินค้าให้เราสะดวกทาน
อืม อืม
แล้วก็ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยเซเว่นก็เน้นสินค้าที่เป็น ready to eat ก็คือต้องสะดวกทานหมด อะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยเข้าไปเสนอให้กับทาง
ค่ะ
7-Eleven ดูอะครับ
อืมอืม
ครับ
แน่นอนตะกี้บอกว่าเริ่มทำก็มีความผิดพลาดอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะคือ เริ่มทำมันก็ไม่ได้ว่าอยู่ๆทำแล้วสำเร็จเลยใช่ไหมคะหมายถึงว่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับคือปัญหามันก็เจอมาเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องตอนแรกๆอันดับแรกเลยสิ่งที่เรา
อ่า อืม
ออกแบบมาเนี่ย ผู้บริโภคบางคนก็บอกว่าเปิดยาก
อืม
เปิดด้วยกำลังของคนที่ผู้หญิงอาจจะเปิดไม่ไหวอาจจะไม่เข้าใจเข้าใจยากอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็มีปัญหาเกี่ยวกับวัตถุดิบอีกต้องบริหารวัตถุดิบเนื้อให้มันอ่อนเกินไปมันแก่เกินไปสีช้ำไหมอะไรเงี้ยฮะ
<chuckles> ใช่ใช่ อืม
มันก็เป็น process ที่มันเป็นมาเรื่อยๆอะฮะแล้วก็พอเราเริ่มพอเรามีปัญหาเราก็ไปแก้เรามีปัญหาเราก็ไปแก้เรามีปัญหาเราไปแก้
อืม
จนทุกวันเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะลงตัวแต่ถามว่ามันยังดีที่สุดไหมมันก็ไม่ดีที่สุด
แล้วแต่ว่ากว่าจะลงตัวเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนคะ
คือจริงๆผมเริ่มทำมะพร้าวที่เป็น ready to eat เนี่ย <laughs> ตั้งสมัยอายุ24 25เลยย้อนหลังไปเมื่อ20กว่าปีที่แล้วเมื่อประมาณปี2000ปี1998ถึงปี2000เนี่ย
อืม อืม
ผมเคยได้รางวัลของสภาวิจัยแห่งชาติรางวัลจากกระทรวงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอุปกรณ์เปิดผลมะพร้าวด้วยนะครับตอนนั้นเป็นที่ฮือฮามากได้สิ่งประดิษฐ์นะครับเป็นรางวัลนักประดิษฐ์ด้วย
อืม ค่ะ
ช่วงนั้น
ค่ะ
ก็ develop มาจากตัวนั้นนะฮะ develop จากตัวนั้นใช่ครับแล้วก็
ตอนนั้น แสดงว่าใช้เวลาหลายปีอยู่นะคะ
ใช่ครับวิธีการเดินทางนี่ยาวนานมาก
นะ <laughs> เดินเดินทางไกลมากเลยนะเออระหว่างทางก็ขรุขระด้วยนะบางอย่างเนี่ยนะต้องเจอ
แล้ว แล้วแล้วแล้ว แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับก็คือมันกราฟมันจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนตลาดหุ้นเลยครับ
อืม <laughs> เดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวติดฟลอร์เดี๋ยวนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับคือแรกๆก็ไปมุ่งเน้นภาคส่งออกซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยยังหรือต่างประเทศก็ยังไม่ค่อยได้ อะไรอ่ะให้คุณค่ากับมะพร้าวมากมายนัก
อืม
แล้วช่วงนั้นมันช่วงแบบคือรัฐบาลช่วงนั้นรัฐบาลก็ส่งเสริมการส่งออกแล้วก็เลยเน้นไปภาคการส่งออก
อ๋อเคยส่งออกไปแล้วด้วยใช่ไหมอืม
เป็นหลัก ใช่ครับใช่ครับแล้วทีนี้เนี่ยปัญหาของการส่งออกเนี่ย
อืม
มันไม่เสถียร เดี๋ยวมากเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวไม่ซื้อ
ค่ะ อืม
มันทำให้เกิดการจ้างงานหรือวัตถุดิบของเราในสวนที่มันมีตลอดอ่ะ
อืม
มันไม่รู้จะไปไหนครับช่วงที่ซื้อก็ซื้อจนเยอะจนเราหาไม่ทัน
ค่ะบางช่วงก็มีเหลือ
แต่พอ ช่วงที่น้อยก็ล้นเลยไม่ซื้อเลยก็ล้นเลยอะไรเงี้ยคนงานก็ตกงานวัตถุดิบก็เหลือ
พอมีเหลือน้อย ล้นเลย
เราก็เลย
อืม
ผันตัวเองมาขายในประเทศดีกว่า
อืมตอนนี้ก็คือหยุดการส่งออกไปก่อนเลยใช่ไหม
เรามองว่า ได้หยุดเลยครับหยุดเลยพอเราทำส่งออกได้สักระยะหนึ่งเรารู้เลยว่าตลาดส่งออกเนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพ
มันไม่หมูเนาะ
คือมันเกี่ยวกับฤดูกาลด้วยคือเมื่อก่อนเมื่อต้องย้อนหลังไปเมื่อ10กว่าปีก่อนตลาดส่งออกมะพร้าวมันไม่ได้บูมเหมือนทุกวันนี้
อืม ค่ะ
มันก็จะแบบ <coughs> คนยังรู้จักน้อยไปขายต่างประเทศคนก็ยังบอกว่าข้างในเป็นกะทิหรือเปล่าอะไร
<laughs>
ซึ่งคนยังไม่รู้จักเหมือนสมัยนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองดูว่าเขาก็จะซื้อเฉพาะหน้าร้อนแล้ว
ค่ะ
หน้าร้อนในต่างประเทศมันมีแค่2-3 เดือนไงที่เหลือหน้าหนาวหมดและหน้าหนาวก็ไม่กินแล้วกลายเป็นว่าช่วงที่เขาร้อนอ่ะมะพร้าวเราไม่มี
ใช่ใช่ ถูก อืม อ๋อ
ช่วงแต่ช่วงมะพร้าวเราเยอะอ่ะโอ้โห
เขาก็ดันไม่ร้อนอีกเออ
ก็ดันไม่ร้อน
<laughs>
ก็เลยพยายามดูอยู่ว่าสี่หลายปีอยู่เหมือนกันนะครับก็คือเกือบ10 ปีก็พยายามดูหาช่องทางพยายามแล้วก็มองดูแล้วว่า ตลาดมันไม่นิ่ง
อืม
เสถียรความเสถียรมันไม่มีเราก็เลยหันมาทำในประเทศเพราะในประเทศเนี่ยขายได้ทุกเดือนขายได้ทุกวัน
ค่ะ อืม
เราก็เลยมองที่ 7-Eleven ก่อนเลย
ก่อน ก่อนแต่ว่าก่อนจะเข้าเซเว่นนี่ขายผ่านช่องทางไหนนะคะ
ก็ขาย modern trade เนี่ยฮะแต่ก็ยังคือตอนนั้นกำลังการผลิตก็ยังน้อยก็เริ่มจาก modern trade ที่สาขายังไม่เยอะ
ค่ะ
เพื่อ test ตลาดก่อนว่าสินค้าไปได้ไหม
อืม
คนซื้อไหมคนกินมีคอมเมนต์ยังไงอะไรประมาณนี้ฮะแล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่าเราพร้อม
อืม อืม
เราก็ยกหูโทรศัพท์ติดต่อเข้าเซเว่นเลยแล้ว
เดี๋ยวก่อนที่จะไปว่าเอ๊ะเซเว่นมองเห็นอะไรเนี่ยคือสรุปตรงนี้ที่ทางคุณธานีพูดมาเนี่ย แสดงว่าการที่เราเนี่ยจะ มีนวัตกรรมอะไรสักตัวหนึ่งอ่ะมันต้องมีความพยายามสูง
มากๆเลยครับ
อดทน โอ้
มากๆเลย
ใช่
คือถ้าผมสรุปมาเบื้องต้นเนี่ย มันต้องอึดอย่างเดียวเลยฮะต้องอึด
อืม
ต้องอดทนอย่างเดียวเลยก็คือมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆอะครับแล้วก็บางทีระหว่างทางเราก็
ใช่
เดินเป๋บ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็เป็นความรู้หมดคือเราออกแบบมาตอนแรกอะมันก็ไม่ได้ลงตัวแบบนี้ ซึ่งเพื่อนก็ยังถามเลยว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกไม่ออกแบบมาเป็นแบบนี้ว่าสะดวกสบายดีออกบอกโอ้โหเราคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นก็ดีสิเนาะ
เออ <laughs> ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะสรุปให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้มีแรงบันดาลใจ ให้ได้เข้าใจนะคะว่าการที่จะสร้างนวัตกรรมตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะมันก็ต้องหนึ่งใช้เวลา ก็ต้องในระหว่างนั้นก็ต้องอดทนนะแล้วก็ต้องแบบ อึดนะต้องอึด
ใช่ใช่
อึดถึกอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ คือทุกคนอ่ะทุกคนถ้าในความหมายที่ผมผ่านมาแล้วผมว่าทุกคนอ่ะประสบความสำเร็จได้นะ
แล้วก็
คือทุกคนเนี่ย 100%เลยผมว่าประสบความสำเร็จ
อ่า เป็น
แต่จะแพ้กันไม่แพ้ตรงที่ความอึด
อืม
คือเหมือนแบบว่าคือถ้าใครแพ้ก็สั่นกระดิ่งออกจากเกมไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไม่แพ้ยังอึดอยู่ก็ยังไปได้อยู่ผมเนี่ย
อืม <chuckles> ค่ะ โอ้ อันนี้สอบอืม
เข้าเซเว่นอ่ะออกออกเข้าเข้าอยู่3 ครั้ง
เหรอคะโอ้
ไม่ใช่ว่าเข้ามาครั้งนี้คือครั้งแรกผมเข้าเข้าออกออกมา3 ครั้ง
ถ้าสมมติว่าพอยอดขายไม่ถึงก็ต้องออกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ คือจริงๆอ่ะ
อ๋อ
มันมีปัญหาที่ตัวเรา คือตอนแรกครั้งแรกที่ผมเข้าไปก็คือเงินทุนหมุนเวียนเราเตรียมไว้ไม่พอ
อ๋อปัญหาที่ตัวที่ตัวที่ตัวเรามากกว่าไม่ได้เกี่ยวเซเว่นอะไรเลย
เซเว่นซื้อเยอะ ใช่สอง ใช่อันที่สองก็คือเงินทุนด้วยการจัดการเรื่องของเสียเราก็ทำยังได้ไม่ดีพอ ครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยฮะอันเนี้ยผมครั้งที่สามนะเซเว่นก็ยังให้โอกาสก็คือ
อืม นั่นน่ะสิก็ถือว่าเซเว่นเนี่ยก็เป็นเวทีเนาะที่ทำให้เรายิ่งอึดเข้าไปอีกเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่ก็คือเขาให้โอกาสอะคือเรื่องของเรื่องผมว่ามันหายากตรงที่ว่า
อืม ค่ะ
เป็นหน่วยงานที่ให้โอกาส
ให้โอกาสกับ SME หรือว่าเป็นแบบนักธุรกิจหน้าใหม่อย่างคุณธานี
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับคือแล้วผมก็ไม่ได้มีเส้นมีสายหรืออะไรเลยครั้งแรกที่ผมติดต่อ 7-Eleven เนี่ย ผมก็ยกหูโทรศัพท์ผ่าน call center ธรรมดาเลย
อ๋อเฮ้ยเซเว่นเขา
ไม่มีอะไรเลย
professional ค่ะเขาไม่รับคนมีเส้นนะ <laughs> ใช่ทีนี้
<laughs> ครับ แล้ว แล้วก็แล้วก็แต่สิ่งสำคัญผมมองว่าเซเว่นเขามองว่าคือวันที่ผมเข้าไปคุยครั้งแรกเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
คือก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาเหมือนแบบเข้ามาคุยกับเราว่าเราคนจริงไหมเราทำจริงไหมแล้วก็เรารู้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้คือเรื่องสำคัญ
นะคะ โอ้ค่ะโอ้ยนี่คุยมาถึงนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้เรารายการเราสดนะ คือมีในแพลตฟอร์ม Facebook Live ของพี่อาร์ตเนาะ คุณเกษมถามว่า คือน้ำมะพร้าวในเซเว่นส่วนใหญ่แต่งกลิ่นใส่น้ำตาลไม่ใช่น้ำมะพร้าวจากธรรมชาติขอถามวิทยากรไม่ทราบว่าแบรนด์อะไรครับถามเจ้าของเลย
แบรนด์ แบรนด์โคโค่เฟสครับอันนี้ไม่ได้มีปรุงแต่งเลยครับ100% pure เลยครับ ครับ
น้ำมะพร้าวสวนเนี่ยนะเพราะมันอยู่ในลูกของ
อยู่ในลูกมะพร้าวเลยฮะ
คุณ อืมอืมอยู่ในลูกมะพร้าว
อยู่ในลูกมะพร้าวเลยครับ
<chuckles> มาถึงนาทีนี้บอกงั้นต้องเดินไปดูที่เซเว่นนะ <laughs> แล้วก็ไปซื้อด้วยเอออย่างที่บอกนะว่าเซเว่นเขามองเห็นอะไรบ้างของโคโค่เฟรชคะ
<laughs> อยู่ คืออันดับแรกเลยผมมองว่าสินค้าน่าจะเหมาะกับ 7-Eleven คือเป็นสินค้า ready to eat
อืมอืม
สองมีนวัตกรรมก็คือ เราเคยได้รางวัลของ 7-Eleven เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ ที่เป็นที่เซเว่นเขาจัดรางวัล
อ๋อ
SME อย่างเงี้ยฮะเราก็จะได้ในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ก็คือผมคิดว่าสองสิ่งนี้ก็คือหนึ่งนวัตกรรมที่เกิดขึ้น
ค่ะ อือหือ
แล้วก็สองเป็นสินค้าที่เหมาะกับ 7-Eleven ที่สะดวกในการบริโภคอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกได้ว่า win-win situation เนาะ
ครับ
เออค่ะแล้วก็การเป็นคู่ค้ากับเซเว่นเนี่ยมันก็เรียกว่าเหมือนกันเป็นการเปลี่ยนธุรกิจเราไปเลยใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
ใช่ครับคืออันดับแรกเนี่ยมันเกิดการเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรก็จะมี การขายผลผลิตที่มั่นคง คือทุกวันเราซื้อกี่พันลูก
อืม
ก็จะชัดเจน
อืม
สองโอกาสในการเติบโตโอกาสที่จะขายได้มากขึ้นก็มี อันที่สามเกิดการจ้างงานในชุมชนพี่ป้านะอาลูกเล็กเด็กแดงก็มาทำกันอยู่ในนี้ครับ
<chuckles> เออค่ะค่ะ
อันที่สี่ก็คือ มันทำให้เราเนี่ย ได้รายได้มาเลี้ยงครอบครัวได้แจกจ่ายให้กับชุมชน
อืม
แล้วก็ทำให้สังคมนั้นๆอ่ะพอสังคมมันมีรายได้อ่ะทุกคนมันก็น่าชื่นตาบาน
ค่ะ happy happy นะเออ
ใช่ใช่อะอย่างอาทิเช่นตอนนี้เลยเนี่ยเขาก็ประท้วงกันราคามะพร้าวตกต่ำ
ค่ะ
ที่ทราบข่าวถูกไหมฮะ
อืม ใช่
แต่ของเราอ่ะในกลุ่มเราไม่ต้องประท้วงครับมีหน้าที่หน้าตาทำกันอย่างเดียวเลย
เออค่ะเพราะยังไงเพราะยังไงคือขายได้อยู่แล้วคือส่งเซเว่นวันละ
เพราะว่า เราซื้อราคา เราซื้อ
เท่าไหร่นะคะกี่พันลูกคะ
2,000กว่าลูกฮะ
อืมหมายถึงทุกๆวันเลยเนี่ยได้สอง
ใช่ใช่ครับยิ่งช่วงเนี้ยตั้งแต่เซเว่นทำประชาสัมพันธ์ให้ เมื่อวานนี้ก็เกือบ5,000ลูกครับ
อ้าวแต่นี้ก็ไม่ใช่2,000แล้วสิเป็น 5,000 แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ช่วงที่เซเว่นทำโปรโมชั่นให้คนรู้จักช่วงที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
เออ ค่ะ
ยอดเยอะขึ้นครับเป็นเท่าตัวเลยครับ
อืม ตอนนี้กดดันไหม5,000แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วคิดว่าจะทำยังไงให้มัน stable หรือว่าอะไรนะที่บอกว่าต่อไปนี้ไม่เข้าไม่ออกแล้วนะอยู่ไปอยู่โยงเลยนะ <chuckles> ต้องอยู่เซเว่นนาน
ก็คือ ก็เหมือนเรา ล้มมาหลายรอบอะฮะเราเซมาหลายรอบเราก็พยายามแก้ปัญหาในส่วนที่เซไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุนแหล่งเงินทุนการบริหาร
ๆค่ะ <chuckles>
การบริหารวัตถุดิบอาทิเช่นเราตัดมะพร้าวมาจากสวนเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เคยคิดว่า เราคิดว่ามันจะต้องใช้อย่างได้อย่างน้อย 80-90% เราก็ไม่ได้คิดเผื่อไว้ใช่ไหมแต่จริงๆอะพอมาทำจริงๆอะเราอาจจะส่งเซเว่นได้แค่
อืม อืม
4-50%
อืมอืมอืม
เราก็ต้องบริหารไอ้ 4-50% ที่เหลือด้วยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามแก้ปัญหามาตลอดฮะจนมารอบนี้เรามีความรู้สึกว่าเราน่าจะมีความนิ่งแล้วก็มีเสถียรภาพพอสมควรนะครับ
อืมจะได้เห็นแบรนด์นี้ต่อไปเฮ้ยนี่มีคนสนใจแล้วนะคะเนี่ยมีถามมาแล้วว่าลูกได้กี่บาทเนี่ย <laughs> จะเป็น
อ๋อในเซเว่นถ้าขายเป็นมะพร้าวเผาก็40บาทถ้าเป็นมะพร้าวสด39บาทครับ
เอาต่างกันบาทหนึ่งค่าเผาที่บาทเดียวเอง
ใช่ ใช่ครับ
39กับ40เนาะ
<chuckles> ครับครับ
โอ้โหราคานี้กำไรดีไหมเนี่ย
ก็คือถามว่าดีไหมคือชาวสวนเราก็ไม่ต้องไปประท้วงกับเขาอะครับเราก็ซื้อมะพร้าวจากรักที่สวนราคาสูงด้วยอะฮะในกลุ่มของเราเนี่ยเราก็ซื้อราคาสูงด้วยแล้วก็
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
มีช้อนมีหลอดแถมให้คือคุ้มค่าครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่ากับราคา
อืม อันที่สำคัญได้ทานเนื้อได้ด้วยเพราะมันเปิดง่ายเนาะ
ใช่ใช่ครับแล้วช้อนที่เราให้ก็เป็นช้อนสแตนเลส
อืม
แล้วก็เป็นช้อนสแตนเลสอย่างดีเลยครับ
ฮะ สแตนเลสด้วยเหรอ
ใช่คือเห็นช้อนจีนไหมครับต้องโอ้โฮเสียดายจริงๆเลยเมื่อกี้ผมไม่ได้หยิบมาให้ดู <laughs>
โอ้ใช่ไม่เพราะว่าส่วนใหญ่อย่างหนูนาเนี่ยคือเราจะ anti เรื่องไม่อยากได้พลาสติกอ่ะเพราะว่าพลาสติกมันก็มีปัญหาเรื่องการย่อยสลายนะอันนี้ก็ถือว่าคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยอีกเนาะ
อ๋อครับ ครับ ครับครับครับ ใช่ครับก็คือของเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นช้อนสเตนเลสลูกค้าทานแล้วก็ไม่ได้ทิ้งส่วนใหญ่จะเก็บไว้ใช้ต่อเพราะว่า
อืม อ๋อ
ส่วนใหญ่บางคนก็คอมเมนต์มาบอกโอ๊ยช้อนเต็มบ้านแล้วเนี่ย <chuckles>
เออใช่ใช่ก็อย่างนี้อาจจะแบบว่าใช้วิธี
คือ
manage ว่ารับช้อนที่เคาน์เตอร์ก็ได้เนาะเว้นช้อนเต็มบ้านนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อนาคตแล้วกันทีนี้อ่ะเหลือเวลาแค่3 2 นาทีนะ
ครับ
อยากให้คุณธานีซึ่งเป็นเจ้าของ มะพร้าวพร้อมทานโคโค่เฟรชเนี่ยได้สรุปนะความสำเร็จ
ครับ
จากสวนมะพร้าวสู่เชลฟ์ 7-Eleven
ครับ
ทำได้ยังไงคะ
คืออันดับแรกเลย ผมมองว่าสิ่งที่ได้ณวันนี้ เป็นปรากฏการณ์ชัดๆเลย
อืม
เรื่องของราคาผลผลิตที่เกษตรกรได้คือ
ค่ะ อืม
ที่อื่นยังต้องไปประท้วงกันเพราะราคามะพร้าวถูกแต่ของเราไม่ต้องไปประท้วง อันดับแรกเลยที่เห็นชัดๆแล้วก็เป็นภาพจริงๆชัดเจน
ค่ะ
ครับอันที่สองเนี่ยราคาที่เกษตรกรได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะสม่ำเสมอแล้วก็ ให้เขาเรียกอะไรอ่ะมีต้นทุนที่อยู่กันได้สามารถปลูกมะพร้าวกันต่อไปได้ แล้วก็ส่วนที่สาม สิ่งที่ทำตรงนี้เนี่ย ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราพยายามที่จะ แปรรูปอย่างเป็นวุ้นในลูกมะพร้าวเอยเป็นน้ำมะพร้าวบรรจุขวดเอยอะไรพวกนี้ฮะเพื่อมาตอบรับให้กับผู้บริโภคได้มากขึ้นคือมันจะทำให้เกษตรกรเนี่ย มีมะพร้าว100ลูกก็สามารถใช้ได้ทั้งหมด
อืม
ครับไม่ต้องไปพึ่งพาที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึอือฮึแล้วก็ <clears throat> ที่ประสบความสำเร็จสามารถที่จะเพิ่มมูลค่า
ใช่เพิ่มพูน
จาก ลูกมะพร้าวมาสู่มะพร้าวที่มีมูลค่าสูงขึ้นเพราะว่าขายได้ผลละ39-40 บาทเนี่ยก็คือจะต้องแบบหนึ่งจะต้องอะไรนะอึด
ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> ช่วยสรุปตรงนี้หน่อยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดตรงนั้นก็คืออันดับแรกเลยคือสิ่งที่ต้องจำไว้แม่นๆขึ้นใจแล้วห้ามถอยเลยก็คือต้องอดทน
อดทนอ่า
อันนี้แหละครับอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะต้องเดินบนเส้นทาง
ค่ะ อะฮะ
ต้องเดินบนเส้นทางที่เราตั้งใจทำอะครับ
อะฮะ
และอันที่สองก็คือเราวางเป้าหมายอะไรไว้เนี่ย เราต้องพยายามค่อยๆคิดอย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้มันไม่ดีช่วงนี้มันไม่ได้พยายามค่อยๆคิดไปพยายามค่อยๆทำไป
อือฮึ อืม
แล้วก็ อันที่สามอันนี้ผม อันนี้ผมใช้เป็นเฉพาะส่วนตัวนะแล้วผมก็อยากจะแนะนำว่า
อือฮึ
คนทำธุรกิจอ่ะน่าจะมี คือเรื่องของศีลห้าแล้วก็เรื่องของการทำสมาธิอันนี้เป็นเรื่องที่ผมใช้
อืม
ประจำทุกวัน
โอ้มันมีส่วนช่วยยังไงคะ
คือตัวศีลห้าเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอันดับแรกเลยอย่างสมมุติว่าเรื่องศีลข้อสี่อย่างเงี้ย
อา
คนพูดโกหกเราก็ไม่อยากคบ
อืม
<laughs> ถูกไหม
ใช่ๆๆ
ศีลข้อสองคนลักขโมย
ก็ไม่ต้องการไม่เออไม่อยากเจออา
เราก็ไม่อยากคบ ใช่เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำตัวเราตรงเนี้ยเราทำตัวเรา ให้ค่อนข้างไม่ต้อง 100% หรอกทำให้ได้ดีที่สุด
อืม
เราก็จะดูดเหมือนจะดูดพลังงานสิ่งดีๆเข้ามาหาเราคนที่เกเรลูกน้องที่เกเรคู่ค้าที่ไร้มิตรภาพเขาก็จะไม่มายุ่งกับเรา
อืม
อันนี้เป็นตัวสแกนอย่างหนึ่งเหมือนที่พระท่านบอกอะ
อืม
เป็นตัวเป็นเครื่องสแกน ได้ระดับหนึ่ง คือไร้แรงปะทะไม่ใช่ว่าเราต้องไปปะทะมั่วอันนี้ผมอยากให้ผู้ประกอบการหรือใครที่ฟังอะ น้อมนำไปใช้อย่างน้อยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
ค่ะ
สองแล้วก็นั่งสมาธิวันละสัก4-5 นาที มันจะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันแบบเวลาเราตัดสินใจเราจะทำได้แม่นขึ้นแล้วเราจะไม่สับสน
อืม โอเคเลย
อันนี้คือเรื่องสำคัญมากเลย
เยี่ยม ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวต้องไปเรียนรู้เรื่องศีลการ ที่เรายึดถือศีลห้ากับการทำสมาธิช่วยให้ ธุรกิจสำเร็จได้ยังไงก็น่าสนใจนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณธานี
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ